โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mask Rider Kabuto Special EP 1.2 ยังไงล่ะ โอเคปะผมเล่นตัวนี้เลย ไม่พูดเยอะ รอบที่แล้วแม่งลำบากชิบหายตัวคนเดียว รอบนี้ขอเอาคนไปช่วยหน่อยแล้วกันนะ ดูก่อน อ่ะ ผมเอาคนนี้ดีกว่า มาช่วยกันหน่อย ไม่ไหว คนเดียวเหนื่อยมากบอกเลย รอบนี้จะจบไปไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ damage แรงลองๆจาก Kabuto hyper mode แล้วมั้ง มาดีวะ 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 โอ้ย เฮ้ย โอ้โห ทำไมต่อยรู้สึกต่อยไม่แรงวะ เดี๋ยว ต้องเลือกเอาสักตัวนะเว้ย โอ้โห เชี่ย เอ้ย ไม่ ผมเล่นมันไม่เก่งวะ โอ้ต่อยหนักอยู่ อ้าว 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 โดนดิเดียเนี่ย เนี่ย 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 เฮ้ย เดี๋ยว นี่ 3 2 เอ้ย หนักหนักบอกเลย หนักหนัก โคตรโหด โคตรเท่ โคตรอันตรายอ่ะ เก็บเวิร์มก่อนดีวะ ไม่เอาหรอก เก็บมึงก่อนแล้วกัน เฮ้ย 1 2 3 4 1 2 โอ้โห แต่มันหมัดมันหนักอยู่นะ ดูดิ หมัดโคตรหนัก โอ้โห ไอ้เชี่ยโคตรแรงอ่ะ แรงมาก บ้านะ ตัวนี้มันเป็นใครวะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าดูหนังนานแล้ววะ มันเตะแรงจังวะ เมื่อกี้เห็นว่าเลือดแบบ โห เลือดตั้งเยอะ เตะตายเลย เจอด้วงอะไรครับเนี่ย โอ้ย ทำไมต้องเป็นกูที่โดนพวกมึงต่อยตลอด โอ้ยเวิร์ม ไอ้เวิร์ม เดี๋ยวก่อนได้ไหมเรา ไม่ไหมเรา 1 2 3 โดนละ โดนละ มีตัวโดนละ อยากรู้ว่าแรงแค่ไหน 1 มีแสงขึ้นหัว แสงแรกคือแบบแรงมากใช่ไหม ประมาณนี้ อุ้ย มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นี่หว่า มาดิ มาดิ 2-1 แล้ว เป็นยังไง เอ้ย ยังต่อยได้อยู่ เฮ้ย อ้าว เรียบร้อย โดน hyper เข้าไป เฮ้ย เฮ้ย โดนอะไรเนี่ย ปัง เอ้า ฮะ ฮะ ผมโดนอะไรเนี่ย นี่กูโดนอะไรเนี่ย เอ้ย ไอ้นี่นี่มึงมาเป็นประโยชน์ให้กูบ้างไหมเนี่ย ต่อยท้องแม่งเลย
Round 2. Fight.
อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งมีซีนบังด้วย บังแล้วกูมองไม่เห็นไง โอ้แม่งเอ้ยลุมกูอยู่ตัวเดียว เอ้ยแตกไป แตกไป โอ้ย แตกไปแตกไปมาโอ้โห เหลือจะเชื่อเลย แตกไปแตกไปแตกไป แตกไปแตกไป เฮ้ย ทำ เพื่อนโอ้โหเฮีย มา เอ้ย เรียบร้อย แรงจัดจัด มาเจอกันหน่อย รอบนี้ 2-2 ไหวอยู่ต่อยท้องไปก่อนตัวนี้นี่ นี่ โอ้ย โดนละโดนละโอ้โหแม่งโดนสองทีติดสองทีติดเลยนะ อ้าวฮึบฮึบเอ้ยโอ้โห เกินปะเกินปะ ฮึบฮึบเอ้ยทำไม ชอบกันนะใช่ไหม ชอบกันนะใช่ไหม ขึ้นมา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  หนึ่งสอง เอ้าหมดเฉยหมดเฉย โดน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  โดนโดนโดน เอาโอ้โหโดนเลยกูเอ้ยแตกไปหนึ่ง ไรเดอร์ เตะหนักหนักนวงนวง เป็นยังไงล่ะ
Round 2. Fight.
จับแม่งโอ้โหจับไม่โดน เฮ้ย ยืนดูทำไมล่ะครับ คุณจะจีบนะคุณยืนดูทำไมล่ะครับ โอ้โห โอ้โห คุณตจิบนะอย่ามัวแต่ยืนดูสิครับ มึงยืนดูกูอย่างนี้เลยเหรอครับ ยัด ยัด มีเท่าไหร่ยัดให้หมด มีอะไรยัดให้หมดครับ ยัด ยัด โอ้โหไม่กันได้อีกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โห เสียดายวะเสียดายวะ แต่ไรเดอร์คิกอีกทีได้แล้วอ่ะ เอ้ย โอ้โห ทำไมไปล็อกตัวนู้นวะ ควรจะล็อกตัวนี้ปะวะ ฮะ ฮะ โอ้โห โดน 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 โดนตุ้ย โดนตุ้ยท้อง โดน อ้าว ไรเดอร์คิก หนักหนา เตะเอวแทบขาด โอ้โห โดน ต่อยท้องไปหน่อย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เหลืออยู่คนเดียวแล้ว เหลืออยู่คนเดียวแล้ว ฮึบ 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 มึงโดนกู เตรียมตัวรับแรงกระแทก อ้าว เจอกับ Kabuto พี่เทพอย่างนั้นเหรอ พี่เทพร่างธรรมดาใช่ปะ โอ้ย ไอ้ เอ้า โอ้โห แม่ง โอ้โห โชกสแลมอีกแล้ว ช็อคอัพยังไงล่ะ มึงโดนเตะก่อน ดอกแรก เอาไปก่อน เอาไปก่อน อุ้ย ไม่เข้าอ่ะ มันป้องกันอยู่อ่ะ เฮ้ย โอ้โห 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 ฮึบ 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 มันจะขวางทำไมเนี่ย ถามจริง โอ้ โอ้โห คือมัน ถ้ามันไม่ขวางก็ไม่โดนอ่ะ แล้วคือมัน โอ้ย ขึ้นมาขนาดนี้ อ้าว มาดิ มาดิ เชิญ ให้ก่อนเลย ให้ก่อนเลย เขาบอกแล้วให้ก่อนเลย ยังไง ยังไง เอวหักนะ เอวหักนะ
Round two. Fight.
กูหนักไง เปิดมาหนักเลย เอาดิ เฮ้ย โอ้โห จนมุม จนมุม โอ้โห จนมุม โอ้โห แม่งโชกสแลมกูอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่เล็งตัวนี้อ่ะ โดนตัวนี้ตีเสือกไปเล็งตัวอื่น กูจะรั่วเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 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 มา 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 เอวหักไปดิ เฮ้ย โอ้โห ขอบคุณมากในการแคนออฟ แตกแตกไหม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  เอวหักไปดิ ครึ่งหลอด
おやおや、正気。
มาฮะรอบนี้โอ้โหกาแท็ก หมูหมูเลยปะ หมูหมูเลยปะหมูหมูโอ้ยไม่หมูอะไม่หมูละไม่หมูละ อะไรเอ้ยทำไมไปเล็งตัวนั้นอะ แม่งเอ้ยแต่เอ้า มันนึกจะเล็งอะไรมันก็เล็งไปงั้นอะ โอ้โห คือเกมมันไม่ได้ยากมากผมพูดตรงเลยนะ ถ้ามันล็อกเป้าให้นะผมไม่แพ้ เกมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะ เนี่ยตายละกาแท็กอะ เตรียมตัวเอวหัก ถึงขั้นขาด จริงอีกตัวไม่ต้องมาก็ได้จริง <laughs> ไม่มีประโยชน์หายเหวอะไรเลย โอ้ยหัวจะปวด เอ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย ถึงกระดอโอ้โห มันเอาคืนให้เวิร์มว่ะ เอ้ยไง 1 2 3 4นวดก่อนนวดนวด บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยบ้าบ้าเอ้ย แตกไม่แตกว่ะมัน ถ้ามันยังไม่คอกไอยังไม่แคทออฟเกาะมันจะค่อนข้างหนา เรียบร้อยแตก อ้าวจบเฉยโอ้โหก็ชิลดีครับ เอ้าไม่ได้ตัวใหม่ด้วย อะไรกันครับเนี่ย โอ้จบเฉยเลยโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับหรือถ้าอยากดูตัวไหนก็ คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ ได้รับชมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ